สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ อยู่กับผมพล MotoRival กันอีกเช่นเคย ในคลิปนี้ผมจะขอมาพูดถึงรถใหม่จากค่ายอังกฤษ รถคันนี้คือ 2024 Triumph Scrambler 1200 ซึ่งจะมี 2 รุ่นย่อย โดยรุ่น X เป็นตัวเริ่มต้นครับ ตัวนี้จะมาแทนที่ตัว XC เดิม เน้นในเรื่องของราคาที่จับต้องได้ง่ายยิ่งขึ้น แล้วก็สามารถขี่ได้ทุกเส้นทาง ขณะที่รุ่น XE เป็นรุ่นท็อป เน้นการขี่ออฟโรดแบบผจญภัยได้เต็มที่มากกว่า 2024 Scrambler 1200 นี้ถือว่าเป็นการปรับ Minor Change ซึ่งทั้ง 2 รุ่นจะใช้เครื่องยนต์แบบ 2 สูบตระกูล Bonneville 1200 ได้มีการปรับปรุงในส่วนของระบบระบายไอเสียใหม่ครับ เพื่อให้มันมีการไหลเวียนที่ดียิ่งขึ้น แล้วก็สามารถกระจายแรงบิดให้ได้กว้างยิ่งขึ้นในช่วงรอบสูง ตั้งแต่ 5,000 รอบไล่ไปจนถึง redline นั่นจึงส่งผลให้กำลังสูงสุดมาเร็วขึ้นเล็กน้อย อยู่ที่ 90 แรงม้าที่ 7,000 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 110 นิวตันเมตร ซึ่งก็มาเร็วขึ้นเช่นกันอยู่ที่ 4,250 รอบต่อนาที ส่วนตัวเทคโนโลยีใหม่ที่ได้รับการปรับปรุงครับ Scrambler X แล้วก็ XE ทั้ง 2 รุ่น จะมาพร้อมกับตัว Optimized Cornering ABS แล้วก็ Optimized Cornering Traction Control ที่ถูกปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้น สามารถควบคุมและรักษาการยึดเกาะได้อย่างเหมาะสม และยังมีในส่วนของตัวระบบ IMU ที่พัฒนาร่วมกับทาง Continental จะเข้ามาทำหน้าที่วัดในส่วนของอัตราแกน Roll Pitch และก็ Yaw ทั้ง 3 แกน ทั้ง 2 รุ่นยังมีการปรับสไตล์ใหม่ ทั้งในส่วนของตัวไฟเลี้ยวใหม่ที่ดูเพรียวบางลง แล้วก็กรอบไฟท้ายครับ ให้มีขนาดกระทัดรัด แล้วเราขอกลับมาที่ไฮไลท์ของตัวแรกครับ ก็คือ Scrambler 1200X ตามที่ได้กล่าวไปว่าเขาจะมาทดแทนตัว XC เพื่อให้เข้าถึงได้ง่ายยิ่งขึ้น แล้วก็เหมาะกับการขับขี่ on road ได้ดีกว่า ตัวความสูงเบาะนั่งครับจะอยู่ที่ 820 มิลลิเมตร และยังสามารถปรับลดให้มันต่ำลงมาอยู่ที่ 795 มิลลิเมตรได้ เมื่อซื้อในส่วนของ Accessory เบาะต่ำ รายละเอียดอื่นๆของ Scrambler 1200X ครับ เขาจะใช้ตัวจานดิสเบรกขนาด 310 มิลลิเมตร ทำงานร่วมกับตัวคาลิปเปอร์สูบคู่จากนิชชิน ด้านหลังจะเป็นขนาดจาน 255 มิลลิเมตร ทำงานร่วมกับคาลิปเปอร์เบรกของนิชชินเช่นเดียวกัน ระบบกันสะเทือนทางด้านหน้าจะใช้โช้คมาซ็อกกี้ upside down ขนาดแกน 45 มิลลิเมตร และโช้คหลังที่มาพร้อมกับกระปุกน้ำมันแยกสามารถปรับในส่วนของตัว Preload ได้ มีระยะยุบ 170 มิลลิเมตร ชุดมาตรวัดจะเป็นจอไฮบริด LCD ผสมกับจอสี TFT เรื่องของ Riding Mode ครับ จะมี 5 โหมดคือ Sport Road Rain Off Road แล้วก็ Rider Configurable รายละเอียดการตกแต่งอื่นๆครับ รุ่น X จะมากับเบาะสีน้ำตาล แล้วก็ตัวบังโคลนหน้าจะทำสีดำ ซึ่ง Scrambler 1200 X ตอนนี้ครับจะเปิดออกมามีด้วยกัน 3 สีคือ Carnival Red สี Ash Grey แล้วก็สี Sapphire Black มาพูดกันต่อที่รุ่นท็อป Scrambler 1200 XE ตัวนี้จะเป็นรุ่นอัปเดต 2024 ตามที่ได้กล่าวไปครับ รองรับการขี่แบบผจญภัยมากยิ่งขึ้น สนุกสนานบนทางออฟโรดได้มากขึ้นกว่าเดิม ดังนั้นในเรื่องของตัวแฮนด์มันก็จะมีความแตกต่าง เพราะว่าจะกว้างขึ้นกว่ารุ่น X ถึง 65 มิลลิเมตร ตัวตุ๊กตาแฮนด์ก็สามารถปรับแบบพลิกกลับได้ ช่วยให้ผู้ขี่เนี่ยสามารถปรับตำแหน่งแฮนด์ได้ และยังสามารถเอาฐานรองแฮนด์ถอดออกไปได้อีกด้วย เพื่อช่วยในเรื่องของการปรับลดความสูงลงอีก 10 มิลลิเมตร แน่นอนรุ่น XE เป็นสายลุยครับ ดังนั้นในส่วนของตัวพักเท้าเนี่ยมันจะมาพร้อมกับยางหุ้ม ซึ่งสามารถถอดยางหุ้มตรงนี้ออกได้ จะกลายเป็นแบบพักเท้าหนาม เผื่อเวลาที่เราขี่แล้วสวมรองเท้าบูทมันจะได้จิกเกาะพื้นผิวได้ดีกว่าเดิม ระบบกันสะเทือนรุ่น XE Swing Arm จะยาวกว่า 32 มิลลิเมตร ซึ่งนั่นก็จะส่งผลให้มันมีระยะฐานล้อที่ยาวกว่ารุ่น X ช่วยเพิ่มในเรื่องของการควบคุมบนทางออฟโรด ขณะที่รุ่น X ฐานล้อจะสั้นกว่าก็จะดีในเรื่องของการ control ความคล่องตัวเวลาขี่บนท้องถนน ระบบเบรกในรุ่น XE ครับ เขาจะให้จานดิสหน้ามาขนาดใหญ่กว่าคือ 320 มิลลิเมตร แล้วก็ทำงานร่วมกับปั๊ม Brembo Stylema ส่วนทางด้านหลังจานดิสจะเล็กกว่าอยู่หน่อยลงมาอยู่ที่ 220 มิลลิเมตร แล้วก็ทำงานร่วมกับตัวปั๊มเบรกเดี่ยวนิชชิน ระบบกันสะเทือนจากมาซ็อกกี้ครับจะมีการปรับปรุงมีระยะยุบที่มากถึง 250 มิลลิเมตร เพื่อรองรับการขับขี่ออฟโรดได้อย่างเต็มที่ Riding Mode ขับขี่จะมีการเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งโหมดก็คือตัว Off-Road Pro ในรุ่น XE ครับ เรื่องของความสูงเบาะของเขาก็จะมากขึ้นมาอยู่ที่ 870 มิลลิเมตร และถ้าเกิดเราใช้ออปชั่นเบาะเตี้ย Low Seat เนี่ยก็จะลดลงมาอยู่ที่ 845 มิลลิเมตร ตัวชุดมาตรวัดรุ่น XE นี้จะเป็นหน้าจอแบบสี TFT High Contrast แล้วก็จะสามารถปรับเลือกธีมได้อีกด้วย ส่วนสไตล์ของตัวรถครับ รุ่น XE เขาจะให้เบาะสีดำมา ส่วนปากบังโคลนหน้าจะเป็นแบบอลูมิเนียมปัดเงา เรื่องของสี Scrambler 1200 XE ก็จะมี 3 สีครับ ประกอบไปด้วยสี Phantom Black and Storm Grey สี Baja Orange และ Phantom Black กับสีสุดท้าย Sapphire Black ส่วนการเปิดตัวในประเทศไทยเราอาจจะได้เห็นมันภายในปลายปีนี้หรือไม่ก็ข้ามไปในช่วงต้นปีหน้า 2024 สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมยังไงก็ฝากติดตามที่ Channel MotoRival ของเราไว้ด้วย และไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ